ทีนี้เราไปดูเรื่องของปัญหารถควันดำกันบ้างนะคะสำหรับควันดำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ทุกหน่วยงานทุกคนนะคะต้องช่วยกันค่ะ ล่าสุดที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็มีการรณรงค์ในเรื่องนี้นะคะ ตรวจจับรถควันดำรถยนต์ทางราชการค่ะ เพื่อลดปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อมค่ะ สถานการณ์มลพิษทางอากาศในจังหวัดขอนแก่นนะคะ ล่าสุดพบว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก อยู่ในเกณฑ์ที่ก่อให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพค่ะ และล่าสุดก็เริ่มที่จะมีผลกระทบต่อผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจแล้ว ซึ่งค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดจากปัญหาการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ทั้งจากภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม รวมไปถึงการใช้รถยนต์ ทางด้านมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ก็ตระหนักถึงปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยจัดให้มีการตรวจวัดควันดำของรถยนต์ของหน่วย และหน่วยขึ้นตรงทุกคัน โดยมีพันเอกสุรพงษ์ยอดอิน รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้คอยตรวจติดตามการตรวจวัดควันดำของรถยนต์ราชการค่ะ ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค สิบ ขอนแก่น มาตรวจสอบตามเกณฑ์มาตรฐานเพื่อให้มั่นใจนะคะว่ารถยนต์ที่นำมาใช้ในราชการทหารนั้น ไม่ก่อให้เกิดมลพิษที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชน ซึ่งก็จะต้องมีค่าควันดำไม่เกินร้อยละสี่สิบค่ะ ตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ และให้เป็นแบบอย่างการปฏิบัติแก่ประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ โดยผลการตรวจสอบค่ะ ปรากฏว่าไม่พบรถที่มีค่าควันดำเกินมาตรฐานแต่อย่างใดค่ะ